ไม่มีกะเลย
ครับสวยงาม
คือคือบิ๊กวันเนี่ยเป็นวัวที่ค่อนข้างที่จะมีเอ่อหน้าหูพอเหมาะ คำว่าพอเหมาะนี่ก็คือสมส่วนสวยงามอ่ะ
สมส่วนพอดีพอด
พอมันถ่ายีทอดมาเนี่ยมันจะเด่นไปเรื่องโครงสร้าง
ครับ
นะคะมันจะเด่นไปเรื่องโครงสร้างนะคะ
ครับ
แล้วตัวเนี้ยหนูฝากไว้อีกหนึ่งเรื่องนะ
ครับ
เขาเป็นทายาทคือชั้นหลานชั้นเหลนของหนึ่งอุบล
ทายาทหนึ่งอุบล
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห
นะคะคือบิ๊กวันเนี่ยเป็นลูกหนึ่งอุบล บิ๊กวันเนี่ยเป็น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 ปู่เขาหนึ่งอุบลนี่เป็นตาเป็นปู่ทวด
คือมีประวัติใช่ไหมครับมีประวัติมาเลย ครับ
นะคะฉะนั้นจะบอกว่าถ้าไล่กันจริงๆแล้ววัวตัวนี้น่าจะเป็นทายาทของหนึ่งอุบลที่ยังหลงเหลืออยู่เป็นชั้นเหลนหนึ่งอุบล
เป็นชั้นเหลนของหนึ่งอุบล
ถูก
ที่เราได้มาเห็นเป็นขวัญตา
เออแล้วตัวเนื้อก็คล้าย
ครับ
มองมองมองจากด้านข้างด้านหลังนี่คล้ายนะคะคล้ายเม็ดสีสวยจริงๆตัวนี้นะคะสีของถ่ายทอดจากปู่คือบิ๊กวันนะคะฉะนั้นวันนี้นะคะหนูฝากเอาไว้ใครที่มีลูกสาวมาริโอ
ครับ ครับ แนะนำ
แนะนำ
ครับ
นะคะใครมีสายลักใครมีสายสั้น
ครับ
นะคะแล้วคุณบอกว่าโอ๊ยไม่รู้จะผสมตัวไหนผสมนี่เลยค่ะ
ครับตัดสินใจเลย
ต้องบอกว่า เออมันจะไขว้สายกันได้ดี
แล้วก็จะเข้ากันได้ดีด้วย
อ่ะต้องเข้าใจนะคะถ้าแม่เราเป็นลูกโอ้ที่เก่งๆอยู่แล้วอ่ะบางทีเราอาจจะถอยมานิดนึงเรื่องหัวหูแต่เราเอาโครงสร้างเอาสีไปเติม
ครับ ครับ
นะคะวันนี้ขอเสียงตบมือนะคะให้กับพานุฟาร์มนะคะวันนี้จากอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะเดินทางมาไกล
พานุฟาร์มจากจังหวัดขอนแก่นครับ
ค่ะ
สวยงามมากนะครับลักษณะ
ตัวต่อไปเทพกาฬสินธุ์ค่ะตัวนี้มาจากอำเภอโพชัยนะคะจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
มาไหมคะ ถ้าไม่มาข้ามนะคะอ่ามามาเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตัวนี้ออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว